สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาย่ามตุ่มอีก ตามเคยแหละครับ มื้อนี้มาย่ามก็ไม่ได้เอาเหยื่อมาหรอก มายกมาย่อเบิง พอติดได้ไป ตุ่มไปแกงกินบ่ อืม ไปไปลุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยวบ้านทุ่งน้ำแน่ ซับคาซับตะไคร้ กดติดตามครับ พยายามก่อนครับ <coughs> มันนี่ก็สิมายามเอาแต่ป้าแล้วคันมันถึก บ่ได้เอาเหยื่อมาเติมเลย ฮึดฮึดให้บ่ โอ้โห โอ้ถืออากาตัวหนึ่งครับ นี่ ถืออยู่ครับ โอ้หลังนี่ถือ มันนี่ ส่งส่งสิคืออยู่ หลังแรกมานเลยครับ อีกก่อน บ่ได้เอาเหยื่อมา ห้ำก็หายาก น้ำลงสีหน่อย ลุ่นมึงหลังต่อไปอีก เบื้องหลังนี่อีกเด้อ ห้องนี้จักบ่ได้บ่เคยเข้าอ่ะ นั่น บ่เข้าอีหลี จะได้ไปเปลี่ยนหม่องอีกแล้วนี่ โอ้ ลุ้นเมืองหลังต่อไปอีกครับ รุ่นรุ่นรุ่น <coughs> วะ นี่ก็อากาศก็เย็นเย็นครับ คอแห้งๆอยู่ โอ้เต้นออกจากเหือรีบตัวปลานี่ มานี่บ่หลังนี่ เขาให้บ่ ตุ่มคือจะเกลียงเกลียงอยู่ครับ โอ้หลังนี่ นั่น เขาอยู่ตัว ปลาเก่งปลากาหน่อย สองสามตัว ปลาเก่งตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ๆมันไปอยู่ไสคือยังบ่มาเข้าอีก ใส่ห้อมกันเลย มองนี้นี่ ใส่น้ำขอนใหญ่ครับ พึดบ่ ตึมบ่ โอ้ตุ่มคือจะ เกี่ยงวะ ไหน โอ้ โอ้ครับ นั่น กาปากกา คืออยู่ตัว กาสองสามตัวครับ จะได้ย่อตัวนี้แล้วก็ จะได้หู้ว่า ขอนอยู่บนนี้ ครับ บัดนี้ว่างตัวนี้แล้วว่าเออมันสิอยู่น้ำกันขอนอยู่นี่เลย ว่างตัวนี้แล้วก็มาย่อตัวนี้ คันใส่หลังอันเดียวนี่มันเหือมันสิพัดหนีจากขอนครับ <coughs> คือว่าขอนไม้มันสิอยู่ประมาณอย่างสี่นะ ใส่โลโลขอนไม้ โอ้ บ่เข้าหลังนี่ คือจังมีสัญญาณครับ ตึกตึก คือจังส้นกึกเดียว จังไดวะ โอ้ โอ้ ครับอากากา ปลาดำดำ สองตัว ปลากาสองตัวครับพี่น้อง โอ้มือนี่หูซึกว่าสิมานอยู่ อย่าเต้นออกเหือเด้อ โอ้มาแล้วมาแล้วมือนี่